กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมพบกับผมไอ rex TV วันนี้เรามาอยู่กันในเกมในตำนานอย่าง lego juniors quest ก็คือเป็นเกม Lego ตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษบรรพกาลเมื่อหลายล้านปีที่แล้ว มันเก่ามากครับมันเก่าตั้งแต่ตอนที่ผมยังอยู่ ช่วงประถมอะถ้าจำไม่ผิดอะ ซึ่งเกมนี้นั้นปัจจุบันเหมือนแบบมันไม่ให้ดาวน์โหลดแล้วแต่ผมไปเลื่อนเจอมาในประวัติการดาวน์โหลดใน Google Play ที่อะไร Play Store ซึ่งไม่รู้ว่าคนอื่นจะแบบดาวน์โหลดได้ไหมแต่ผมเสือกดาวน์โหลดได้เฉย ผมไปค้นในประวัติใน Play Store มาแล้วก็แบบดาวน์โหลดได้เลยอ่ะเพราะว่าผมแบบดาวน์โหลดไว้ตั้งแต่ชาติที่แล้ว ก็เป็นเกมที่เราจะได้รับบทเป็นตำรวจแล้วก็มาจับโจร ซึ่งกูดูจากสภาพแล้วพวกมึงแม่งมีความสุขกันมากนะเหมือนมึงแม่งลิงให้จับอะ โจรแม่งชิลมากตำรวจมึงก็ชิลไอ้เหี้ยมีการเชียร์กันด้วยน่าจะดุเดือดเพื่อพลาดกันแน่ ซึ่ง กูไม่น่าจะเล่นเกมนี้แบบคนปกติทั่วไปอ่ะมึงก็รู้แบบกูเป็นคนยังไงอ่ะ <laughs> โอเคมาเริ่มกันเลย โอเคนี่สถานีตำรวจเลยทำไมเหมือนไม่มีงบเลย เหมือนไม่มีงบในการสร้างแล้วนี่เหี้ยอะไรหมา ทำอะไรแล้วนั่นกูยังไม่ตำรวจอ่ะ เฮ้ยหมามึงมานี่ เฮ้ยโจรเอาแล้วอ่ะโจรจะแหกคุก เย็ดเข้มี <laughs> เย็ดเข้มีโคบาด้วยไอ้เหี้ยมึงมาเอาไปจากไหนก่อนโอเคครับตอนนี้โจรกำลังทำการแหกคุกแล้วครับ ดึง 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 แหกคุกแล้วชิบหายแล้วไง โจรแหกคุกแล้วตำรวจ เอามึงมาเตะเหี้ยอะไรวะ What the fuck What อู้ กูก็อู้เหมือนมึงเลย เดี๋ยว ก่อน เมื่อกี้มึงเตะเบามากแล้ว คุกแม่งพังออกมา คือถ้าว่ามึงแข็งแรงขนาดนั้นอ่ะมึงไม่ต้องใช้โคมพาก็ได้ <laughs> โอ้โห แสดงว่าคุกที่นี่ไม่บอกบางใช่ไหมแล้ว นี่กูมาสร้างคุกใหม่อะ ว้าว ไอ้เหี้ยมึงเก่งมากเลยนะเนี่ยมึงเป็นตำรวจที่เก่งมากเลยเนี่ยมึงแบบมึงไม่ต้องจ้างวิศวกรมาแบบมาซ่อมให้มึงอะ กู ซ่อมคุกเองเฮีย แต่จะว่าไปคุกมึงขังนักโทษแค่คนเดียวเนี่ย แล้วถ้าหากว่ามีคนผู้ร้ายแบบหลายคนเนี่ยขังในคุกเดียวกันนะ ไม่ใช่ว่าพวกมันแบบ <laughs> กูไม่พูดถึงแล้วกันเนี่ยไม่พูด กูจะไม่พูดถึงเรื่องนี้ เผื่อมีเด็กมาดูแบบ <laughs> คลิปนี้กูน่าจะหัวร้อนทุกคลิปอะ ตอนเนี้ย ตอนที่ผมเล่นเกมเนี้ยผมไม่รู้ว่าจะแบบ จะชื่อคลิปว่าไงแบบเกมทำลาย IQ หรือเกมทำลายสมองหรือแบบ ชื่อเกมนี้ไปเลยแบบเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันว่ามันจะอยู่ในเกมทำลาย IQ ไม่น่าอยู่หรอก มีแต่กูเนี่ยที่แม่งไปทำลายให้เกมมันกลายเป็นเกมแบบนั้นไปขับรถง่ายๆ ใครๆก็ขับได้ ใช่ครับใครๆก็ขับรถได้ครับไม่มีใครขับชนนะ ไม่มี ใครขับชน ไม่มีใครจับชนเลย คนที่ไหนอาจจะขับชนแบบ บล็อกอะไรพวกนี้นะไม่มีเลยไม่ใช่ผมนะ ไม่มีใครขับชนเลยนะ ไม่มี คนที่ขับชนน่าจะปัญญาอ่อนมากแบบโง่ชิบหายเลยอ่ะ cutscene เฮ้ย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 นินจาเขียว เฮ้ยนินจาโก มันชื่ออะไรนะนินจาเขียวรอเฮ้ยมึงเห็นโจรฟันขาวไหมเพราะว่ามันยิ้มสวย กูไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยสัตว์ เอารถเอาแมวกลัว ไอสัตว์วิ่งเร็วชิบหาย เอาแมวกู ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวกูไปตามแมวมึงมาให้ ว่ากูคือตำรวจ เย้ ไอสัตว์มึงได้ภาระเพิ่มนะมึงยังจับโจรไม่ได้มึงไปรับปากว่าจะเอาแมวเขาให้อ่ะเดี๋ยวเราเป็นตำรวจผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เราต้องทำเพื่อประชาชนโอเค เพราะกูตำรวจ อ่ะขับรถอีกแล้ว ไม่มีคน สติดีที่ไหนแบบ ชนบล็อกหรอกนะไม่มีกูนี่แหละสติดีมากเลยกูแบบไม่เคยขับชนบล็อกเลยไม่เคย กูไม่เคยขับชนบล็อกอ่ะกูเห็นไหม ผมไม่เคยขับชนบล็อกเลยอะแบบ เห็นหรือเปล่า เนี่ยเห็นไหมไม่ชนบล็อกเลยผมหลบบล็อกตลอดผมแบบ ไม่เคยชนขับชนรถบล็อก <laughs> คนที่ขับชนบล็อกนั่นนี่แม่งโง่ชิบหาย โง่แบบยังอายเด็กอะเด็กไม่ขับรถเก่งกว่ามึงอีกอะ โอ้โหมีหินมาขวาง แล้วนี่อะไร เอาไงดีเพื่อน มีหินมาขวางตลอดเนี่ยกูไม่รู้ไอ้สัตว์ ชิบหายแล้วแหละถ้าเราไม่เอาหินออก อ่ะกูมีแผนอะไรโอ้ยเหี้ย ปไปเป้าหมายไม่ไว้พุ่งชนอ่ะ เอาอะไร หินแม่งแข็งแกร่งเกินนี่อะ แม่งเอ้ยกูก็นึกว่าจะอะไรสัตว์ กู ใครมา กูเองไอ้เหี้ยกูพระเอกไอ้สัตว์ <laughs> มีตำรวจครับมีหินขวางทางอยู่ไอหินเหี้ยโอ้ยเจ็บตีนไอสัตว์ ไอเหี้ยชิบหายแล้ว นี่กูมาเจอปัญหาเพิ่มเนี่ยอู้อะไรวะเนี่ย ไซต์ก่อสร้าง กูมีแผน คือเดี๋ยวกูมา มึงมีวิศวกรสองคนแต่มึงไม่สร้างอย่างนี้มึงให้กูมาสร้าง กูเหี้ยอะไรเนี่ย นี่กูแบบ กูต้องทำทุกอย่างเองเลยโอ้โหกูแบบกูเป็นตำรวจที่แบบทำได้ทุกอย่างอ่ะ กูจะเก่งไปไหนวะเนี่ยตำรวจเนี่ย สร้างลูกตุ้มใช่ไหมดูจากทรงแล้วใช่เอา เดี๋ยวถ้ามึงมีวัสดุในการสร้างลูกตุ้มแล้วมึงจะใช้รถทำเหี้ยอะไรวะไอ้พวกวิศวกร ทำไมมึงไม่สร้างต้องให้กูมาก่อนแล้วมึงจะสร้าง <laughs> กูสร้างลูกตุ้มมาแล้วพังให้กูหน่อย นี่กูต้องทำเองเหรอเนี่ย แล้วพวกยิงมึงทำเหี้ยอะไร อ๋อไปกองเชียร์ให้กูโอ้โห นี่กูเป็นตำรวจที่ทำได้ทุกอย่างเลยเนี่ย หินพัง พังไอ้เหี้ย เอาแหละ กูไปแล้วไอ้เหี้ย bye bye ครับคุณตำรวจ ครับ เป็นเหี้ย มึงจะตกใจเหี้ยอะไรแต่แฟชั่นใหม่เหี้ยเอากลวยมาใส่ในหัวขนาดซอมบี้ยังเอากลวยมาใส่ในหัวเลย โอเคด่านต่อไปปราสาท โอ้ขับรถอีกแล้ว ไม่มีใครขับชนบล็อกหรอกเชื่อผม
ผมก็ไม่เคยขับชนบล็อกเลยเนี่ยเห็นไหมผมหลบบล็อกตลอดผมไม่เคยชนอ่ะเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมไม่โดนชนเลยสักบล็อกเลยแบบแต่ผมว่ามันผมแบบขับเก่งมากไม่เคยชนบล็อกสักบล็อกเลยเนี่ยเห็นไหมไม่ชนบล็อกเลยไม่รู้ว่าแต่กูสงสัยทำไมรถกูไม่พังสักทีเนี่ยเห็นไหมผมไม่ขับแบบขับไม่ชนบล็อกเลย
โอเค cutscene อีกแล้ว นั่นปราสาทเอ้ยนินจา เหมือนจะมันจะมีซ่อนแบบน่าจะเก็บให้ครบห้าน่าจะมีแบบฉากจบลับอะไรพวกนี้ไหมโอเคเก็บมาก่อนปราสาทเจ้าหญิงทำไมมันเล็กจังวะ อู้อะไรโอ้มีคนอยู่ด้วยเจ้าหญิงนั่นแมวไหมเนี่ย แมวของไอ้ผู้หญิงคนนั้นไหม มาลงมา โอ้ยิ้มสวยนะเมื่อกี้ ไม่ใช่แมวของผู้หญิงคนนั้นอ๋อแมวมึงเห็นจอมโจรฟันขาวหรือเปล่าเพราะมันยิ้มสวย กูไม่เห็น นั่นโชคดีกูไปแล้วเอาแค่นี้เหรอ What มึงมีบทแค่นี้เหรอ มึงไม่ต้องมีก็ได้นะถ้ามึงมีบทแค่นั้น อย่างที่บอกครับกูไม่แบบ ไม่ต้องแบบหมุนพวงมาลัยเลยแบบ เป้าหมายมีไว้พุ่งชนครับแบบเป้าหมายทุกข้างหน้ามีไว้พุ่งชนกูปล่อยแบบปล่อยยาวๆเลย ด้วย skill ของผมแล้วแบบผมเทพเกิน <laughs> กูอยากรู้ว่ากูไปกินเชี่ยอะไรมาก่อนที่จะมาเล่นเกมนี้ทำไมกูแบบ <laughs> กูเหมือนกาวว่ากูเหมือนคนเมาข้าว อะไร เฮ้ยนักคิดแข่งกันเนี่ย อะไรเอ้ยเอ้ยนิจานิจานิจา เหลืออีก2ตัว อะไรพนักงาน มึงเป็นใครเนี่ย สวัสดีมึงเป็นใคร อ๋อมึงต้องการจะไปดับไฟใช่ไหม อ๋อ ขึ้นรถกูแล้ว what the fuck what ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ ตอนเนี้ยกูควรจะตกใจเหี้ยอะไรก่อนระหว่าง มึงแค่มาดับไฟในแคมปิ้งหรือแบบโอ้แบบมึงยกรถแบบมึงแข็งแกร่งมาก คือเวลามึงจะกลับรถเนี่ยมึงไม่ต้องหมุนพวงมาลัยอะไรพวกนี้ใช่ไหมแบบโอ้ ที่มึงแข็งแกร่งมากโอ้โหมึงเป็นตำรวจที่แบบทำได้ทุกอย่างแล้วแม่งแข็งแกร่ง ไอ้เหี้ยถ้ามึงแบบถ้าโจรแม่งโดนจับไปครั้งหนึ่งโจรมันจะแบบหวาดกลัวมึงอะ ฉีด ฉีดแม่งติดเหี้ยอะไรวะแม่ง ดึงไปสุดไม่ได้ ดับกูดับไฟให้มึงแล้ว เอาทำไมทำหน้าอะไร เฮ้ยมึงอะไรไม่ใช่ไฟนี้ไอ้ <laughs> กูจะด่าไหมกูด่าไม่ได้ไม่กูแบบ เอาดับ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 เอาหมด ทำไงอะทีนี้ มึงสร้างเฮลิคอปเตอร์สิไอ้เหี้ย กูเล่นเกมนี้เสร็จแล้วกูแบบ กูก็ไม่เคยซื้อกาวมาได้แต่ทำไมกูแบบเหมือนเมากาวชิบหายเลยว่า เวลาเล่นเกม กูก็แบบ กูเล่นเกมอื่นกูไม่เคยเมากาวนะนอกจากเกมผีตัวส้วมกูก็เมากาวดับไฟ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ กูร้องไม่ถูกละ ซึ่งคนที่ขับเฮลิคอปเตอร์ไม่ใช่ตำรวจครับตำรวจแม่งก็สร้าง ถือว่าเป็นคนทำงานหน่อยไม่ใช่พึ่งแต่กูเย่ ดับไฟป่าได้สุดยอดทำงานเป็นทีมไปแหละ ส่วนเฮลิคอปเตอร์กูให้มึง ดูเหมือนปั๊มน้ำมัน แสดงว่าน้ำมันรถหมดแล้ว มึงไม่จำเป็นต้องพึ่งน้ำมันด้วยซ้ำแบบมึงยกรถได้มึงน่าจะวิ่งเร็วมากอ่ะ มึงน่าจะเป็นซุปเปอร์ ตำรวจภาษาอังกฤษว่าไง police อ๋อ super police อ่ะไอ้เหี้ยแบบมึงยิ่งพอๆกับ super soldier เลย มึงน่าจะเก่งแบบเก่งมากอ่ะ ซึ่ง ขนาดรถมึงไม่จะแข็งแกร่งเลยอ่ะโดนชนไปแล้วแม่งไม่มีเหี้ยรถมึงแม่งไม่พังอ่ะ เห็นไหม เนี่ยมึงชนไปแล้วรถมึงไม่เป็นเหี้ยอะไรเลยรถรุ่นไหนวะเนี่ย กูจะไปซื้อด้วยแต่เสียดายกูจน มากกูไม่มีเงินเลย ไอ้นั้นเงินในเกมเงินในชีวิตกูไม่ไปศูนย์ Cutscene เอารถน้ำมันหมด สงสัยคงไม่เกี่ยวกับที่กูชนบล็อกหรอก อันนี้รถน้ำมันหมดครับไม่เกี่ยวกับชนบล็อก เอาทำไง <laughs> กูว่าแล้วไอ้เหี้ย มึงต้องยกไอ้เหี้ยมึงแข็งแกร่งที่หมายเลย ช่าง ซ่อมให้กูหน่อยเหี้ยรถกูน้ำมันหมด ก่อนจะซ่อมให้กูมึงเห็นจอมโจรฟันขาวหรือเปล่าผมมันยิ้มสวย กูไม่เห็นเลย อะไร เฮ้ยนั่นไงจอมโจรฟันขาวมึงไอ้เหี้ยแหกคุก กูไม่อยู่เลยไอ้สัตว์เฮ้ยไอ้เหี้ยรถกู เฮ้ยมึงเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนครับจบกูแบบเมื่อกี้ เดี๋ยวโอเค ขอให้กูพูดหน่อย เมื่อกี้ไม่มีประเด็นที่กูพูดว่าคือหนึ่งไอ้จอมโจรฟันขาวมึงจะส่งเสียทำเหี้ยอะไรวะส่งเสียให้ตำรวจทำบัตรจับมึงทำเหี้ยอะไรวะคือแบบ ตอนนั้นตำรวจกำลังคุยกับประชาชนอยู่แบบแทนที่มึงจะแบบ เงียบๆขโมยรถไปแบบ เงียบๆเลย แล้วก็ประเด็นที่สองคือ รถของไอ้ตำรวจที่เราเล่นเนี่ย มันยังไม่เติมน้ำมันรถเลยนะแล้วมันขับได้ยังไง รถมึงแบบขับเคลื่อนด้วยพอแบบรถมึงเห็นโจรแล้วแบบน้ำมันเต็มถังเลย โอ้รถเหี้ยอะไรวะแม่งรถนี้แม่งสุดยอดอะ โอเคดูเหมือนเราจะต้องขับไล่ล่าโจร มาไอ้เหี้ย ได้เวลาไปเข้าคุกแล้วไอ้จอมโจรฟันขาวได้เวลาที่มึงจะไปทำสบู่ตกอีกรอบ <laughs> มาไอ้เหี้ยจอมโจรฟันขาว ไอ้เหี้ยมึงขับรถไม่เป็น มึงขับรถไม่เป็นไอ้เหี้ยดูกูขับรถเป็นเห็นไหมกูหลบบล็อกได้เห็นไหมมึงเห็นหรือเปล่า เอา น้ำมันหมดแล้วมึงไอ้เหี้ยมาโดนจับ เอาขึ้น cutscene นี่แหละไม่มีฉากวิ่งไล่จับอะไรพวกเดียว มึงเห็นแมวไหมไอ้เหี้ยเจ้าโจรฟันขาวเพราะมึงยิ้มสวยกูไม่เห็น แต่ what the fuck นี่คือเหี้ยอะไรวะเนี่ยแบบว่า แบบโอเคกูจิตใจสกปรกเลยกูแบบ กูคิดมากมันไม่มีอะไรมันก็แค่เกมเด็ก มันไม่ใช่แบบ จอมโจรฟันขาวกับคุณตำรวจนั้นกำลัง <laughs> กูว่ากูพอกับเรื่องอย่างนี้อ่ะว่าแต่กูทำอะไร กูคิดไม่ได้จริงๆแล้วแบบเฮ้ยอะไร ไอ้เหี้ยโจรฟันขาว
ขี้แตก
ดูน้ำตาไหล กูน้ำตา ได้ กูว่า กูว่ากูเล่นเกมผีหลอกแถวบ้านกับไอ้ผีโถส้วม กูว่ากูอาการหนักเลยนะเกมที่กูทำกูอาการหนัก แต่แม่งไม่ลดไม่ถึงขั้นลดไอคิวต้องกับไอ้สองเกมนั่นหรอก กูแม่งทำให้เกมนี้กลายเป็นเกมลดไอคิวเกมแม่งทำมาให้เหล็กแต่กูทำซะเหี้ย มา เหี้ย มีเหี้ยอะไรมั้ย มึงไปขโมยเงินจากใครมาเยอะแยะ เฮ้ยนินจา เจออีกตัวนึงเหลืออีกตัวหนึ่ง หมากูเจอเหี้ยอะไร อ่ะตามไป ถ้ามึงวิ่งสุดยอดมากเลยนะตำรวจ อะไรเฮ้ยแมว อะไรอ่ะโอ้เหี้ยอะไรนั่นหางแมวอ่ะนั่นอ่ะ เออเจอแมวแล้ว จบง่ายยังวะ อ๋อมึงสองคนเป็นเพื่อนกันเหรออ๋อไม่เป็นไรนี่กูเจอแมวมึงแล้ว เยี่ยม จบ happy ending เป็นไง จบแบบละครไทย happy ending เพราะแต่มึงแม่งยิ้มน่ากลัวอยู่นะเอา พวกมึงเกี่ยวเหี้ยอะไรด้วยเลย จบ แบบพวกมึงแบบตัวประกอบที่แบบอย่ามีหน้า โอเคครับอ๋อยังเหลืออีกด่านนึง ว่าแต่ด่านอะไรวะ กูจับโจรแล้วกูไม่น่าจะมีประเด็นอะไรเลยเฮ้ยเดี๋ยวนินจา เจอครบแล้ว เฮ้ยนินจารอย อะไร กูเก็บครบแล้วแค่ได้เด้อแค่มึงมาควงกระทากูเหรอ What มันคุ้มค่าไหมเลยที่กูเก็บมึงอะ อะไรมากูใจเหี้ยเลย อ่ะยิ้ม นั่นมันโอ้ชิบหายแล้วลูกหมี เฮ้ยอันตรายนะเว้ย ถ้าแม่หมีมาเจอมึงอะมึงชิบหายแล้วตำรวจต่อให้มึงแม่งจะแข็งแกร่งได้เอาเดี๋ยวก่อน กูก็ลืมไปตำรวจแม่งแข็งแกร่งชิบหายเออกูไม่เป็นห่วงละหมีแม่งทำเหี้ยอะไรมึงไม่ได้หรอกมึงแบบมึงแข็งแกร่งเกินอะมึงแบบยกรถ เอาเอ้ยไม่ใช่หมีอะ เป็นหมาเหรอเนี่ยทำไมกูดูเป็นหมี เรียบร้อยได้หมีได้หมาอีกตัวแล้วมึงจะไปไหนก็ไปเลย <laughs> กูไม่น่าไล่หมากูล้อเล่นล้อเล่นกูไม่ไล่หมาอย่างมึงหรอก ตามหาเจ้าของหมากัน อยู่นี่อ่ะเอามึงไปไหน โอ้อะไร เจ็ดเค เอามือมันเป็นกล้องส่องไกลๆอะไรโอ้เจอสาว สาวกำลังโต้คลื่น เย็ดเค กูเล่นไม่เป็นนะโต้คลื่นอ่ะอ๋อให้เราควบคุมสาว เก็บเหรียญ เก็บ เจ็ดเคแม่งลีลาเด็ดชิบหายเลยไม่หรอกกูพูดไปงั้นแหละกูเล่นไม่เป็น เช็ดเช็ดเช็ดแล้วกูขยับไม่ได้อ๋อขยับได้แล้ว อ่า อ่า เก็บเก็บเก็บ เก็บเก็บเก็บ เออ แม่งลีลาเด็ดมากว่าแต่ให้กูเล่นคลื่นทำเพื่ออะไรวะ อย่าบอกนะว่า love scene เจ็ดเคสวัสดีครับผมตำรวจ สวัสดี เย้ อะไร ปู เอา <laughs> เหี้ย เอาแล้วไอ้เหี้ย กูควรจะตกใจเหี้ยอะไรก่อน เอาแล้ว ไอ้เหี้ยเหมือนปั๊มน้ำมันเหตุการณ์ในปั๊มน้ำมัน คือแบบมึงเป็นตำรวจมึงแข็งแกร่งมึงจับโจรมึงไม่กลัวโจรมึงเกกับโจร แต่มึงมากลัวปู อย่างที่สอง มึงแม่งแค่ไปโดนรถแบบเบาๆแต่รถอีกฝั่งหนึ่งแม่งเปราะบางแม่งพัง ของในเกมนี้ทำไมมันเปราะบางจังวะ อย่างที่สามเจ้าของรถแม่งเห็นแบบรถแม่งพังแทนที่มึงจะโกรธและด่าไอ้คนที่พังรถมึง มึงใจเย็นแล้วแบบยิ้มสวยแล้วบอกว่าไม่เป็นไรทุกอย่างแก้ไขได้ แม่งมองในแง่ดีโลกสวยชิบหายเลยมึง แต่ก็นะ แต่ก็ดีแล้วแหละเป็นคนใจดี ไม่เป็นไรเราทำผิดแล้วเราแก้ไข เราซ่อมรถให้เขา มึงแม่งเป็นตำรวจที่เก่งมากอ่ะมึงทำได้ทุกอย่างอ่ะ แต่มึงกลัวปู love scene love scene แล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยหมาแม่งเล่นกับปูแล้ว จบแค่นั้นอ่ะ ก็เดี๋ยวมึงอะไรเนี่ย อ๋อยังไม่จบ อ๋ออะไรนินจาลอยมึงสู้กับอะไรวะ ถือชะแลงด้วย โชว์ เอาไม่ยากไอ้เหี้ยตามสไตล์การ์ตูนเอา อะไรอ๋อหุ่น สู้กับหุ่นตี มึงชนะหุ่นอยู่แล้วหุ่นทำพี่อ๋อ แบบนี้นี่เอง มึงได้แฉลงมาจากไหนอ๋อ หิว กินปลาจับปลาได้ <coughs> แล้วไงต่อ คือจะบอกว่าสาเหตุที่โจรแม่งแหกคุกอะ แมวอ่ะเมื่อกี้แมวไอของไอ้นี่อะ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมตรงนี้มันคุ้นๆจังเลยวะ ไอ้นั่นไม่ไอ้ฉากที่แบบ อะไร อะไรเอ่ยอ๋อจุดไฟ กูว่าแล้วไอ้เหี้ย ไอ้ฉากที่ว่าตำรวจมาดับไฟ อย่าบอกแล้วว่ามึงเป็นคนทำไฟไหม้ป่า ว่าแต่ผมจำไม่ได้แล้วผมไม่ได้ดูนินจากูมานานแล้วรอยมันมีพลังอะไรวะมันมีพลังของไอ้สี่นินจาแล้วมันมีพลังของทุกธาตุเลยไหมถ้าจำไม่ผิดนินจาเขียวอะ ถ้าไฟของใครอะไอ้ตัวนินจาแดงอะถ้าผมจำไม่ผิดนะแมว เรียบร้อยแม่งโชว์เทพแมวฆ่าไปกินแล้ว <coughs> กูว่าแล้วมึงทำไฟไม่ป่าสุด ไล่จับแมว แล้วหินนี้ทำไมคุณอย่างวะเรียบร้อย มึงให้ปลากับแมวมึงไปหาใหม่ก็ได้ เอา อย่าบอกนะว่าไอหินยักษ์ที่มาขวางถนน กูว่าใช่ เอาเรียบร้อยแมว อะไร ฮะโอ้กูว่าเลยชัดเจน ชัดเจนเลย แล้วมึงอะไร มึงปล่อยแมวไปมึงเก็บแอปเปิล อ๋อ เก็บแอปเปิลกูว่าแล้ว กินแอปเปิลไป มึงทำชิบหายมามากพอแล้วมึงอย่าทำชิบหายมากกว่านี้เลยลอย คือสาเหตุทุกอย่างในการดำเนินเนื้อเรื่องของเกมนี้มาจากมึง ล้วนๆเอาแล้วแฉลงกลับมาจากไหน แล้ว อย่าบอกนะว่า มึงไม่เครดิตไอ้สัส คือ ทุกสิ่งทุกอย่างในเกมนี้เกิดจากไอ้เหี้ยลอยทั้งนั้นไอ้นินจาเขียว ทั้งที่โจรแหกคุกแมว หายไปนานๆรวมไปถึงหินขวางถนน แล้วก็ไฟป่า มันคือบึงไอ้เหี้ย โอ้โห ก็ เป็นไงบ้างครับสำหรับเกมนี้ไม่รู้ว่าทุกคนสนุกกันไหมแต่ที่แน่ๆกูแม่งเหมือนคนเมากาวแล้วตอนเนี้ยก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ